โอเคเอาละครับอยู่ในรายการ GTA vigamerTV ก็ คือมา ไม่ปิด channel แล้วนะฮะ ก็คือแบบ <coughs> เขาเรียกไงเพื่อนผม แม่ผมปิด channel ก็ไม่ปิด นี่ครับในคลิปนี้
โอเคเอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านในรายการ GTA gamerTV
เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ บอกว่าไม่ ก็ตอบไปละก่อนแต่ผมก็ตอบมาได้คือแบบจะไม่ปิด channel ก็ขออภัย <coughs> คือแบบจะปิด channel แต่เพื่อนไม่ปิดผมเลยทำตามเพื่อนคือจะไม่ปิด channel นะก็ อันนี้ก็ขออภัยสำหรับการปิด channel เมื่อกี้ก็ ไม่มีอะไรมากจะไม่ปิด channel แล้วนะจะทำคลิปต่อนะ เป็นคลิป โปรเจกต์ใหม่ของ Minecraft คือ โปรเจกต์ Minecraft อันใหม่คือ Minecraft Hardcore ยังไงมันก็ยังไม่อัปเดตมีแต่ mod ใช่ไหมแต่นี่มาเป็นแบบ เอาชีวิตรอดแค่ตายครั้งเดียวปุ๊บจบเลยสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย yeah.